วันนี้รายการ Serious Workout นะครับเราจะมาพูดถึงทำไมคนบางคนถึงพุงป่องทั้งๆที่ไม่ใช่คนอ้วนครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนผอมแต่มีพุงป่อง ในขณะที่บางคนอ้วนพุงเหลว มีไขมันมาก วันนี้เรามาหาคำตอบกันกับรายการ Serious Workout ตอนพุงป่องทำไงดี ก่อนอื่นนะครับผมขอยกตัวอย่างก็คือคนที่เป็นคนอ้วนและมีพุงสังเกตดูว่าคนประเภทนี้จะเก็บสะสมไขมันในหลาย ๆ ที่ นอกจากจะมีพุงแล้วยังจะมีไขมันที่แขนที่หน้าอกที่ก้นที่คางเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยการมีพุงแบบนี้นะครับคืออ้วนเพราะว่ามีไขมันสะสมมากครับสำหรับตัวอย่างที่2นะครับเป็นการลงพุงแต่ว่าไขมันไม่ได้มีเยอะนะครับสังเกตดูว่าใส่เสื้อผ้าแล้วเนี่ยเขาจะดูเหมือนคนปกติ แต่ว่าปัญหาคือเวลายืนเฉยๆเนี่ยจะมีพุงด้านหน้ายื่นออกมานะครับพุงประเภทนี้เกิดมาจากการที่กล้ามเนื้อ transverse abdominis ของเราเนี่ยไม่แข็งแรง ลักษณะการทำงานของกล้ามเนื้อคล้ายๆกับเข็มขัดที่อยู่ระหว่างช่วงเอวของเราเนี่ยนะครับทำหน้าที่ที่จะบีบทุกอย่างที่อยู่ข้างในเนี่ยให้เข้าหากันกล้ามเนื้อตัวนี้นะครับจะอยู่ด้านในของกล้ามเนื้อ rectus abdominis ของเราซึ่งเป็นกล้ามเนื้อ six pack นั่นเองครับดังนั้นคนที่มีกล้ามเนื้อ TVA เนี่ยอ่อนแอนะครับจะทำให้พุงของเราเนี่ยยื่นออกมา สำหรับอาการท้องป่องเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราปวดหลังได้ครับเพราะว่าเวลาเรายืนด้านข้างเงี้ยน้ำหนักเราจะถ่ายไปข้างหน้านะครับทำให้หลังเราแอ่นพอหลังแอ่นปุ๊บเราจะปวดหลังในช่วงบริเวณ lower back นะครับกล้ามเนื้อ TVA นะครับสิ่งที่มันช่วยก็คือทำให้เรามี posture ที่ดีสร้างเสริม intra abdominal pressure หรือว่าเป็นแรงดันในช่องท้องดังนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อตรงนี้แข็งแรงเนี่ยเวลาเราออกกำลังกายหนักๆเช่นเล่น deadlift squat โดยที่ไม่ต้องใส่เข็มขัดเนี่ยเราจะสามารถบีบตัวของกล้ามเนื้อแกนกลางให้แข็งแรงแล้วก็ support กระดูกสันหลังได้ครับ พอพูดถึงวิธีการแก้ไขปัญหาของอาการท้องป่องนะครับหลายๆคนคงจะคิดถึงการแขม่วท้อง ถูกต้องครับท่านี้เรียกว่า stomach vacuum ครับง่ายๆเลยคือให้เรายืนตัวตรง หรือว่าจะนั่งหรือจะนอนหงายนอนคว่ำทีนี้อยากจะให้เราฝึกหายใจก่อนนะครับก็คือหายใจเข้าให้ท้องป่อง 2 หายใจออกให้ท้องแฟบนะครับพอเราฝึกหายใจอย่างนี้ได้ปุ๊บคราวนี้เราพร้อมที่จะดูดท้องเข้าไปหรือแขม่วท้องนะครับด้วยการเกร็งกล้ามเนื้อ TVA นั่นเองครับหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกต่อเนื่องนะครับถึงจุดหนึ่งปุ๊บเราจะเริ่มแขม่วท้องเรื่อยๆแล้วกดตรงท้องเนี่ยดันเข้าไป พอเราเกร็งจนถึงจุดหนึ่งนะครับท้องมันจะหุบเข้าไปอย่างนี้นะครับให้เราค้างไว้นะครับเราก็จะกั้นหายใจไปด้วยนะครับอยากจะให้ค้างระหว่างที่กั้นหายใจเนี่ยประมาณ 5-10 วินาที แล้วก็เกร็งท้องไว้ด้วยนะครับนับเป็น 1 รอบทำวันละประมาณ 10 รอบถึง 20 รอบได้ครับสำหรับท่า stomach vacuum นะครับเราสามารถทำเมื่อไหร่ก็ได้ หลังออกกำลังกาย หลังอาบน้ำเสร็จ หรือแม้แต่นั่งเรียนหนังสือสามารถทำได้ทุกเวลานะครับจะให้ดีเนี่ยเราควรจะฝึกหายใจให้ถูกวิธีเกร็งกล้ามเนื้อแกนกลางขมิบก้นคล้ายๆกับอั้นปัสสาวะนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อที่เขาเรียกว่า pelvic floor เนี่ยแข็งแรงนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อ TVA และกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่อยู่ด้านในเนี่ยแข็งแรงครับสามารถทำให้เราเล่นออกกำลังกายหลายๆท่าได้โดยที่ไม่ปวดหลังและไม่บาดเจ็บได้ง่ายครับ สำหรับท่าที่2นะครับก็คือท่า planking นั่นเองครับลักษณะการวางมือเพื่อให้ได้กล้ามท้องที่ถูกต้องเนี่ยควรจะเป็นการวางมือแบบหงายมือนะครับก็เป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อ pectoralis major นะครับหรือว่ากล้ามเนื้ออกของเราเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่บิดคว่ำมือนะครับดังนั้นเวลาเราวางมือคว่ำมือแบบนี้นะฮะมันจะเป็นการใช้กล้ามเนื้ออกในการ support นะครับมากกว่าการใช้กล้ามเนื้อท้องดังนั้นลองเปิดมือหงายทำท่า planking ครับจุดที่2นะครับลักษณะการวางข้อศอกของเรากับไหล่ของเราเนี่ยการที่เราเริ่มท่า planking บนข้อศอกนะครับและดันตัวเองมาข้างหน้ามากเกินไปเป็นการ transfer น้ำหนักไปที่กล้ามเนื้อหัวไหล่มากกว่ากล้ามเนื้อท้องครับดังนั้นขยับตัวมาข้างหลังให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จะทำให้กล้ามเนื้อท้องแกนกลางลำตัวของเราเนี่ยทำงานได้มากขึ้นครับข้อที่3นะครับเป็นสิ่งที่คนทำผิดกันเยอะก็คือการแอนตัวหรือการโก่งก้น planking นะครับเป็นการทำตัวเองให้เหมือนกับไม้กระดานก็คือการทำตัวให้ตรงดังนั้นการที่เราแอนหลังหรือว่าโก่งตัวมาข้างหน้าแบบนี้เป็นการทำที่ผิดอาจจะทำให้เราปวดหลังและบาดเจ็บได้ครับ สำหรับไขมันที่เก็บในร่างกายคนเรานะครับจะมีเก็บอยู่หลักๆ2ที่ 1 ก็คือใต้ผิวหนังนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า subcutaneous fat ที่ที่2นะครับก็คือไขมันในช่องท้องภาษาอังกฤษเรียกว่า visceral fat ซึ่งไขมันทั้ง2แบบนี้นะครับแตกต่างกันตรงที่ว่าไขมันใต้ผิวหนังก็จะเก็บอยู่หลากหลายที่จะเห็นได้ทั่วไปก็คือตั้งแต่ตรงพุงตรงหน้าอกตรงหลังแขนตรงบริเวณขาหรือว่าตรงแก้มคางของเรานั่นเองครับส่วนไขมันในช่องท้องมีส่วนทำให้ท้องป่องนะครับเป็นสัญญาณอันตรายว่าเรากำลังเสี่ยงโรคเบาหวานแล้วก็โรคหัวใจทั้งหลายครับสาเหตุที่คนเราเก็บไขมันในช่องท้องหลักๆเลยเนี่ยก็คือการที่เรากินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพเยอะเกินไปแล้วก็บ่อยเกินไปครับอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือการที่เราไม่ได้ออกกำลังกายและอีก2ประการก็คือเครียดมากๆหรือว่าการที่เราไม่ยอมพักผ่อนนอนหลับนั่นเองครับข้อเสียของไขมันในช่องท้องนะครับก็เพราะว่ามันถูกเก็บอยู่ในเส้นเลือดบริเวณลำไส้พอเรามีไขมันที่ไม่ดีในเส้นเลือดเยอะก็จะทำให้เราเสี่ยงเป็นโรคต่างๆที่เกี่ยวกับหัวใจความดันแล้วก็เบาหวานครับสำหรับคนที่ชมรายการนี้แล้วเริ่มเป็นห่วงสุขภาพตัวเองนะครับก็สามารถไปตรวจเลือดดูว่าคอเลสเตอรอลของเรานั้นอยู่ในระดับไหนและตรวจว่าไขมันในช่องท้องเราเนี่ยเยอะมากแค่ไหนซึ่งเราสามารถเข้าไปที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสุขภาพของเราได้ครับค่าใช้จ่ายในการตรวจไม่ได้แพงมากอยากให้คิดว่าการที่เราใช้จ่ายกับตรงนี้คุ้มค่าเพื่อสุขภาพในระยะยาวของเราครับสำหรับการลดไขมันนะครับข้อที่1ก็คือการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอขอให้ออกวันละนิดวันละหน่อยเราจะสนุกกับมันเองครับข้อที่2คือการเลือกกินให้ดีนะครับไม่ได้แปลว่าเราอดข้าวต้องงดหรืออดของอร่อยนะครับแต่ว่าเป็นการที่เราคิดก่อนกินทุกครั้งครับจริงๆแล้วนะครับการที่เราอ้วนขึ้นไม่ได้เป็นเพราะว่าอาหารที่เรากินแต่เป็นเพราะว่าปริมาณของอาหารที่เรากินนั้นมันไม่เหมาะสมต่างหากครับ สำหรับวันนี้นะครับการทำท่า stomach vacuum สามารถทำได้ทุกวันเลยเมื่อไหร่ก็ได้วันไหนก็ได้เพราะว่ามันเป็นการใช้กล้ามเนื้อแกนกลางซึ่งควรจะใช้ทุกวันอยู่แล้วนะครับยิ่งทำบ่อยยิ่งได้ผลเร็วค่อยๆฝึกช้าๆฝึกทุกวันรับรองว่าวันหนึ่งจะทำได้เองครับสำหรับข้อดีของการเล่นกล้ามเนื้อ TVA นะครับยังช่วยแก้ปัญหาเรื่อง posture หรือว่าเรื่องท่ายืนที่หลังค่อมได้นะครับทำให้เราสามารถประคองน้ำหนักตัวไว้ได้เป็นเส้นตรงนะครับทำให้เราไม่เมื่อยคอบ่าไหล่นะครับหรือไม่มีอาการ ปวดที่เอวนะครับหรือว่าหลังส่วนล่างนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Fitjunctions สาขาอุดมสุขนั่งรถไฟฟ้ามาอุดมสุขทางออกที่ 5 โครงการวันอุดมสุขนะครับอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามานะฮะสำหรับการสอนเราจะเน้นที่ 3 ข้อง่ายๆเลยครับคือ 1 ไม่ต้องอดอาหาร 2 คุณไม่ต้องหักโหมข้อที่3เนี่ยเราจะสอนให้คุณสามารถมีความรู้ไปใช้ต่อเองได้ครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยรวมกันนะครับสามารถจะออกแบบตารางโภชนาการตารางออกกำลังกายที่เหมาะกับคุณที่สุดนะครับเพื่อให้คุณได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับยังไงก็สมัครเรียนกันเข้ามาหรือว่าติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ fitjunctions.com นะครับสำหรับวันนี้รายการ Serious Workout เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ